ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้แข่งเดือดอีกแล้วสาวไทยเราฟาดแคนาดากับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีนะครับต้องบอกว่าแมตช์นี้มันสำคัญมากเพราะถ้าเกิดเราพลิกโฉมได้กับคู่แข่งที่ไม่หมูแต่ก็สู้ได้ซึ่งทั้งไทยและก็แคนาดานั้นก็แข่งมาแล้ว1แมตช์ด้วยกันทั้งคู่ซึ่งตารางคะแนนตอนนี้มี choice เดียวให้เลือกกับสาวไทยเราครับคือต้องมีแต้มหรือไม่ก็พลิกชนะแคนาดาให้ได้มากที่สุดกับโอกาสการเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกโดยในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงความพร้อมผู้เล่นโดดเด่นของแคนาดาผู้เล่นโดดเด่นของไทยสถิติต่างๆหลังจากจบการแข่งขันเกมแรกและก็มุมมองของต่างชาติที่พูดถึงก่อนเกมที่ไทยเราจะเจอแคนาดาซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีแมตช์ที่ 2 ครับโดยแมตช์แรกเราก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่าสาวไทยเรานั้นไปแพ้ให้กับทีมชาติเม็กซิโก 3-0 เซตแบบที่ว่าเซตแรกเนี่ยเราสู้ได้แต่พอเซต2ที่ 3เหมือนเม็กซิโกเนี่ยเขามีประสบการณ์มากกว่ามีแรงมีความกระหายมากกว่าก็ชนะเราไปนะครับสาวไทยเราก็มีความผิดพลาดในเรื่องของการ defense บอลและก็การเปิดบอลแรกที่เราต้องแก้ไขกันอย่างเร่งด่วนส่วนเกมรุกเนี่ยก็มีผิดพลาดอยู่บ้างนะครับแต่ผู้เล่นทำแต้มได้เยอะก็คงเป็นน้องแคบหมูหรือว่าน้องสุภาวดีพันวิไลกัปตันทีมซึ่งเป็นผู้เล่น top score ในแมตช์ที่เราเจอกับเม็กซิโกโดยในแมตช์นั้นครับเดี๋ยวเรามาย้อนความกันก่อนการเจอกับเม็กซิโกนั้นมันเป็นเกมที่ยากระดับ5ดาวเลยก็ว่าได้เพราะทีมชาติเม็กซิโกเองครับเพิ่งคว้ารองแชมป์ระดับทวีปแพ้เพียงแค่สหรัฐอเมริกาทีมเดียวเอาชนะแคนาดาได้เอาชนะหลายต่อหลายทีมคว้ารองแชมป์ของทวีปมาได้สำเร็จแล้วมันเพิ่มความมั่นใจมากๆประกอบกับโค้ชของเม็กซิโกติวกันทุกแต้มเลยนะครับยืนมองข้างสนามยืนสั่งการข้างสนามและก็บัญชาการกันแบบแต้มต่อแต้มมันก็เลยทำให้โมเมนตัมและการแก้เกมเนี่ยฝั่งของเม็กซิโกจะรวดเร็วกว่าซึ่งถ้าดูจากสถิติหลังจบเกมนะครับเกมรุกเนี่ยทันกันนะระหว่างไทยเรากับเม็กซิโกเนี่ยเราทำแต้มได้30เม็กซิโกทำแต้มได้34คือห่างกันไปแค่4คะแนนแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่เราต้องแก้และมันชัดมากๆก็คือเกมการบล็อกที่เราบล็อกไม่ได้เลยส่วนฝั่งเม็กซิโกเองบล็อกไปทั้งหมด13ครั้งเลยทีเดียวและก็จังหวะการเสิร์ฟ ace เนี่ยเม็กซิโกเสิร์ฟ ace ได้ถึง8ครั้งส่วนการทำแต้มจากความผิดพลาดครับอันนี้เราฉวยโอกาสมากกว่านะเราทำไป21คะแนนถ้าเกิดได้นับสกอร์รวมเนี่ยเราถือว่าแพ้ขาดเลยนะครับเราได้เพียงแค่54แต้มส่วนฝั่งของเม็กซิโกเองได้สูงถึง75คะแนนซึ่งผู้เล่นทำแต้มสูงสุดของเราครับก็เป็นน้องสุภาวดีพันวิไลที่ทำไป9คะแนนและก็มีน้องณัฐริกาวสารที่ทำไป8คะแนนณัฐริกาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ทะลุทะลวงบอลได้ดีมากนะครับลงมาทีไรก็ทำแต้มได้สร้างจุดเปลี่ยนสร้างโมเมนตัมให้กับทีมได้อีกคนนึงก็เป็นน้องอติตยาแก้วนอกที่ทำไป4คะแนนครับและก็มีน้องวิสารุตา ทำไป4คะแนนน้องนัทชายาทำไป4คะแนนและก็น้องนัทวันทำไป3คะแนนรวมไปถึงน้องสาธิธร middle block เนี่ยก็ทำไป1คะแนนซึ่งก็ถือว่าเป็นการประเดิมเกมแรกที่ไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่ในแมตช์ที่เจอกับทีมชาติเม็กซิโกจนต้องมาเล่นกันต่อในแมตช์ที่2ครับเราก็จะแข่งขันกันในวันนี้พบกับทีมชาติแคนาดาซึ่งทีมชาติแคนาดาเองก็ลงเล่นไปแล้ว1เกมด้วยการเอาชนะทีมชาติอียิปต์ไป3-1 เซตส่งผลให้ตอนนี้แคนาดาอยู่อันดับที่2ของตารางชนะ1เกมมี3คะแนนเท่ากับเม็กซิโกครับแต่ว่าฝั่งของเม็กซิโกเนี่ยยังไม่เสียเซตเลยเพราะเจอกับไทยเราส่วนอีกสายหนึ่งของทีมเราครับก็เป็นโครเอเชียนะที่ชนะเหมือนกันนะครับแต่ว่าชนะเยอรมนี 3-2 ก็ได้เพียงแค่2คะแนนซึ่งหมายความว่าในตารางคะแนนตอนนี้ครับสาวไทยเราอยู่อันดับสุดท้ายของตารางคืออันดับ6ส่วนฝั่งของอียิปต์อยู่อันดับที่5ของตารางยังไม่มีคะแนนเช่นเดียวกันครับมีเพียงแค่2ทีมเท่านั้นส่วนเยอรมนีก็มี1คะแนนจากการได้2เซตกับโครเอเชียซึ่งถามว่าแมตช์ที่เราเจอกับแคนาดามันสำคัญไหมมันสำคัญมากนะครับเพราะถ้าเกิดเราเก็บรักษาชัยชนะได้หรือว่าเรามีแต้มเนี่ยโอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปมันก็มีสูงเพราะการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงแชมป์โลกปีนี้จะคัดเอาเพียงแค่4ทีมเท่านั้นที่ผ่านเข้ารอบส่วนอีก2ทีมเนี่ยต้องเล่นรอบจัดอันดับก็คือตกรอบโดยถ้าเกิดตกขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นมาตรฐานที่ต่ำมากนะครับสำหรับน้องๆสาวไทยเราเพราะรอบที่แล้วเราสามารถคว้าอันดับ6ของโลกมาครองได้ชนะทั้งจีนชนะทั้งแคนาดาแต่ว่ารอบนี้ก็ต้องลุ้นกันแหละกับแมตช์ที่เราจะเจอกับทีมชาติแคนาดาอันดับ3ของทวีปอเมริกานะครับเขาก็แข่งรายการเดียวกันกับเม็กซิโกนะและก็ไปแพ้เม็กซิโกก็เลยจบอันดับที่3ของตารางซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเจอกันขึ้นมาครับฟอร์มของสาวไทยเราเนี่ยอาจจะต้องปรับในเรื่องของพละกำลังนะโดยในแมตช์แรกเนี่ยเห็นชัดที่สุดเลยก็คือการมีระบบเกมที่ดีแต่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสให้กลายเป็นแต้มได้นะครับแม้ว่าเราจะมีจุดเด่นที่เราเคยเห็นจากวอลเลย์บอลไทยมาตลอดเช่นการรับตบการเซตที่ไหลลื่นการเล่นลูกเร็วเนี่ยแต่ว่าครั้งนี้ความต่างก็คือพลังในการโจมตีที่เหมือนเป็นจุดอ่อนของเราให้คู่แข่งเนี่ยโจมตีเราได้ง่ายเพราะตีแต่ละครั้งเนี่ยติดบล็อกเยอะมากถึง13คะแนนโดยสถิติในเกมนั้นครับไทยเราก็ทำได้เพียงแค่30แต้มจากการตบในขณะที่ไม่มีแต้มจากการบล็อกเลยแม้แต่แต้มเดียวแต่ก็ยังมีความพยายามของน้องแคบหมูนั่นแหละครับที่ทำไป9คะแนนแต่ว่าในส่วนของการรับบอลแรกเนี่ยต้องติดลบเพราะต้องเจอกับการบล็อกจากเม็กซิโกที่แข็งมากอีกคนนึงเนี่ยที่โดดเด่นที่สุดในแมตช์ก็เป็นน้องณัฐาริกาเลยครับซึ่งถือว่าดูดีเลยในระดับเยาวชนแล้วยังมีจุดอ่อนจุดหนึ่งของสาวไทยเราที่สำคัญอีกหนึ่งประการนั่นก็คือการปิดเซตนะครับเรามักเสียบอลง่ายมากโดยเฉพาะในช่วงท้ายเนี่ยยืนระยะไม่ได้เป็นทุกรุ่นเลยนะครับทั้งรุ่นชุดใหญ่21 ปีและก็19 ปีที่เรายังมีโมเมนตัมไม่ต่อเนื่องยืนระยะไม่ได้ก็เลยไม่สามารถดึงเกมเข้าสู่ความได้เปรียบของตัวเองได้เลยถึงแม้ว่าเราจะรับบอลเยอะเนี่ยแต่ก็เสียเยอะเช่นเดียวกันกับการแข่งขันเม็กซิโกเกมแรกซึ่งถือว่าเป็นจุดอ่อนของเราเลยครับกับจุดนี้ส่วนฝั่งของทีมชาติแคนาดาเองครับพวกเขาเนี่ยมีทั้งความแข็งแรงความแข็งแกร่งและก็สมดุลภายในทีม แคนาดาเนี่ยเปิดสนามด้วยฟอร์มสุดยอดมากเอาชนะอียิปต์ไป 3-1 เซตโดยมีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนว่าพร้อมสำหรับการลุ้นเข้ารอบลึกๆในทัวร์นาเมนต์นี้มีทั้งกลยุทธ์และก็มีวินัยภายในทีมเกมรุกของแคนาดาเองครับไม่ได้พึ่งเพียงแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะแต่เขามีการกระจายแต้มไปยังผู้เล่นหลักถึง5คนที่ทำแต้มเกิน9คะแนนในเกมเดียวก็มีทั้งแมทธิว13คะแนนครับชาร์ปเจก12คะแนนบูโคแวน12คะแนนเบล12คะแนนและก็เฮนซอน9คะแนนแล้วเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสำเร็จของแคนาดาเองครับก็เรียกว่าหลายคนเนี่ยอยู่ในระดับ 20-25% นะซึ่งถือว่าทำได้ดีมากในระดับโลกเกมรับก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลยนะครับรับตบไปทั้งหมด104ครั้งเนี่ยรับเสิร์ฟไป86ครั้งเซตบอลไป146ครั้งก็เรียกว่าโครงสร้างระบบทีมของแคนาดานั้นแน่นปึกแต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือการบล็อกนี่แหละครับที่เกมเจอกับอียิปต์แคนาดาบล็อกได้ถึง14คะแนนในเกมเดียวซึ่งจุดนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหมือนกับเราเจอเม็กซิโกถ้าเกิดตีไม่หนักไม่แรงพอไม่มุมพอไม่แม่นพอเนี่ยเราอาจจะโดนบล็อกง่ายๆก็ได้นะครับโดยอีกสิ่งหนึ่งที่แคนาดาทำได้ดีเลยก็คือเกมช้าเกมเร็วสลับกันเพื่อบีบแนวรับของคู่แข่งเนี่ยให้เสียจังหวะและก็ทำให้การรับลูกแรกของเราไม่สามารถจัดการระบบเกมได้ซึ่งอันนี้เป็นจุดอ่อนของเราเลยนะแต่ว่าเป็นจุดแข็งของฝั่งแคนาดาโดยกลยุทธ์หนึ่งที่คาดว่าโค้ชเฟิงคุนจะใช้ในเกมนี้นะครับก็ต้องพึ่งระบบรับแน่นและก็ลูกเซตบอลเร็วที่เราใช้แล้วได้ผลในแมตช์ที่เจอกับเม็กซิโกโดยเฉพาะน้องณัฐาริกาเนี่ยลงมาแล้วได้แต้มผมชื่นชอบนะเพราะเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของทีมได้จริงๆซึ่งการที่เราเล่นแบบนี้เนี่ยมันฉีกบล็อกของคู่แข่งได้นะครับเพราะว่าหลายจังหวะคู่แข่งบล็อกหน้าเน็ตไม่ทันกับบอลเร็วของเราและที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องกดดันแคนาดาก็คือจังหวะการเสิร์ฟที่แม่นและก็ให้บอลแรกของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นยากที่สุดนะครับมันจะทำให้เกมรุกเขาชะลอจังหวะและก็ไม่ต่อเนื่องเพราะถ้าเกิดในแคนาดาเล่นเข้าระบบไทยเองก็จะบล็อกไม่ทันแน่นอนที่สำคัญเลยหากมีจังหวะหลอกแดนกลางได้เนี่ยก็ใช้ณัฐาริกาเป็นตัวดึงแล้วกระจายลูกไปซ้ายทีขวาทีให้กับหัวเสาซึ่งถ้าเกิดเราเล่นแบบนี้ก็พอมีลุ้นชิงจังหวะชิงดำกับแคนาดาได้นะครับส่วนแคนาดาเองแน่นอนแหละเขาก็จะใช้ความสูงและก็พลังของแมทธิวกับเบลทำลายแนวรับไทยจากจุดตบเสาแรกนะครับยังรวมไปถึงเจาะบอลกลางของไทยด้วยซ้ำเพราะเหมือนเขาก็สเกาแหละว่าบล็อกของเราไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะครับก็น่าจะเป็นหนึ่งจุดความได้เปรียบแหละที่แคนาดาเขามองไว้แต่ผมเองก็คิดว่าโค้ชเฟิงคุนเนี่ยน่าจะสเกาและก็ปิดจุดอ่อนตรงนี้ของเราเหมือนกันถ้าเกิดให้เปรียบเทียบเชิงเทคนิคออกมานะครับการตบ attack ของเราถือว่าดีพอใช้นะแต่ว่าส่วนใหญ่ตบไม่ผ่านบล็อกหรือว่าตีออกไปบ้างในเกมแรกส่วนแคนาดาเองดุดันครับมี 4-5 ตัวที่สามารถจบสกอร์ได้ส่วน key player ของเราเนี่ยมีแค่2คนก็คือน้องแคบหมูกับหรือว่าให้เปรียบเทียบอีกจุดหนึ่งก็คือการบล็อกที่เราเป็นรองแคนาดา 100% ส่วนการรับเสิร์ฟนั้นเราก็พอประมาณนะครับแคนาดาก็ยังเหนือกว่าเราอยู่หรือแม้กระทั่งการเซตนะครับที่เหมือนมีหลายจังหวะเลยนะที่เรายังหลอกไม่ขาดกับเกมที่เจอกับเม็กซิโกส่วนแคนาดาเองเขาหลอกขาดหลอกแล้วขาตายไปเลยและก็จังหวะการเสิร์ฟกดดันเนี่ยเราเสิร์ฟได้3แคนาดาเสิร์ฟได้6พอมองจากสถิติตรงนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าแคนาดาก็ยังเป็นต่อกว่าเราเยอะมากอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับไม่หมูแต่ว่าสู้ได้พอไปมองในสื่อของฝั่งยุโรปเนี่ยเขาก็มีการฟันธงออกมาแล้วนะครับว่าโอกาสแคนาดาจะชนะเนี่ยมีถึง 75-80% เพราะมีความพร้อมกว่าทุกด้านทั้งสมดุลเกมรุกเกมรับรวมถึงบล็อกดีกว่าส่วนไทยเราเองครับมีโอกาสชนะเพียงแค่ 20-25% ถ้าเกิดเราเสิร์ฟแม่นบล็อกไหวและเล่นเป็นระบบเนี่ยอาจจะดึงถึงเซต4ก็ได้โดยก็ยังมีการคาดการณ์สกอร์ออกมานะครับแคนาดาชนะ 3-0 เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงถึง 60% หรือว่าแคนาดาชนะ 3-1 เนี่ยมีความเป็นไปได้ถึง 30% และก็แคนาดาชนะ 3-2 มีความไปได้ 5-8% ส่วนไทยเราชนะ 3-2 เนี่ยมีโอกาสน้อยมากนะครับมีเปอร์เซ็นต์เพียงแค่ 2% เท่านั้นคือต้อง perfect ทุกปัจจัยเลยและแคนาดาเองก็ฟอร์มหลุดอย่างรุนแรงเราถึงจะชนะได้แต่ก็อย่างที่บอกมันเป็นการคาดการณ์นะครับถามว่าเรามีโอกาสชนะไหมเราก็มีโอกาสชนะ3-1 เซตถ้าเราฮึดกลับได้1เซตเนี่ยเกมรับทำงานเกมเสิร์ฟแม่นองค์ลงผู้เล่นแต่ละคนก็มีโอกาสเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะครับผมเชื่อว่าโค้ชหวังคุณเนี่ยน่าจะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการพอสมควรเลยแต่อาจจะต้องเน้นเกมรุกให้ดุดันกว่านี้นะครับเพราะเกมที่แล้วเราไม่ดุดันเลยนะความหลากหลายก็ค่อนข้างน้อยและก็ยังถือว่าเป็นแมตช์ที่สำคัญมากๆด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่อันดับ6ของตารางถ้าเกิดยังไม่ชนะเนี่ยเราก็จะยังจมปลักอยู่ที่เดิมแต่ถ้าเกิดเราชนะหรือมีแต้มขึ้นมาโอกาสที่เราจะไปต่อเนี่ยมันก็มีสูงเช่นเดียวกันโดยสถิติการเจอกันก่อนหน้านี้นะครับเคยเจอกันมาเนี่ย2แมตช์กับการแข่งขันชิงแชมป์โลกไล่มาตั้งแต่ปี 2019 แคนาดาก็ชนะเรา 3-2 แต่ปีล่าสุดรอบที่แล้วปี 2023 เนี่ยเราชนะแคนาดา 3-1 ด้วยสกอร์ 25-11 เราชนะไปก่อนแล้วหลังจากนั้นแคนาดาก็มาตีเสมอ 25-21 เซตที่3เนี่ยเราก็มาแซงอีก 25-22 แล้วก็เซตที่4 เรามาชนะ 25-14 คะแนนก็อย่างที่รู้กันในชุดนั้นเนี่ยมีน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศที่โชว์ความโดดเด่นมากๆนะครับในการแข่งขันชิงแชมป์โลกปี 2023 ต้องมาวัดกันดูสักตั้งหนึ่งนะครับในวันนี้เวลา 2:15 น.สาวไทยเราจะพบกับทีมชาติแคนาดาส่วนผลสกอร์คู่อื่นๆนะครับก็มีโครเอเชียชนะเยอรมัน 3-2 แคนาดาชนะอียิปต์ 3-1 และก็เม็กซิโกชนะไทยเรา 3-0 ในสายการแข่งขันกลุ่ม A หรือว่ากลุ่มสาวไทยเรายังไงก็รอชมรอติดตามกันด้วยนะครับถ้าเกิดเราจบอันดับที่ 5 กับอันดับที่ 6 เนี่ยก็จะลงไปเล่นรอบจัดอันดับ 17-24 ทีมแต่ถ้าเกิดเราจบ1ใน 4 เราก็จะพังงาดเข้าไปถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ ยังไงก็รอชมรอติดตามส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับน้องๆสาวไทยเรากันด้วยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตและการพรีวิวก่อนเกมแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย